สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ จะมาชี้แจงนะครับสำหรับ ที่เราเล่นเกมกันนะครับ ของ2วันที่แล้วนะฮะก็ ติดต่อมาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับที่ได้รับท่อแดงสาย4 S3 ผ่าดังนะฮะ ก็วันนั้นจับฉลากนะครับก็มีนี่นะฮะ สุชาติแสงงามนะครับที่ได้รับรางวัลนะฮะ แล้วก็ติดต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่งที่อยู่ ส่งเบอร์โทรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับช่างทีนเมื่อกี้นะครับช่างตาลกับเจ้ากุ้ยนะครับก็ไปส่งแล้วนะครับกุ้ย เอาสมุดนี่ให้น้าแป๊บหนึ่งเร็ว นี่ในสมุดนี้ นี่ มาthank you นี่นะครับ โอ้อยู่ไกลเลยนะฮะ คุณกำปอสุเทพนะครับชื่อจริงนะครับ ชื่อจริงกับชื่อตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับฉายาที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับสุชาติแสงงาม แต่ชื่อที่ให้มานะครับคุณกำปอสุเทพนะครับ ตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่สถานีอนามัยนะครับของตำบลนะครับ ก็ โชคดีเลยนะครับ ได้ท่อผ่าดังนะครับแดงสายสี่นะฮะ ก็ คอยดูกันต่อไปนะครับว่าที่ต่อไปนะครับจะมีอะไรมาให้เล่นเกมอีกนะครับ น้องๆก็คอยดูนะครับสำหรับคนที่ได้ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้ก็เอาใหม่นะฮะ ก็ <laughs> คลิปหน้านะครับขอให้น้องๆโชคดีนะครับ มีของรางวัลดีๆมาผมก็จะทยอยแจกนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ